อืม มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ก็คือปวดคอมาก แล้วก็ปวดหลังสุดๆ คือเราอะเป็นเว้ยทุกคน เมื่อปีก่อนอะเป็นหนักมาก จนจะต้องเข้าแบบกายภาพบำบัดอะบางทีอะมันอาจจะเกิดจากการขาดแมกนีเซียมก็ได้ คนที่ขาดแมกนีเซียมอะมันมีเยอะมากเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองขาดแมกนีเซียม และเวลาขาดแมกนีเซียมในเลือดอะมันจะไปดึงออกมาจากกระดูก เราก็เลยคิดว่านี่เป็นสาเหตุหรือเปล่า เราอาจจะกินอาหารไม่ครบหรืออะไรเออแล้วเราไปเห็นตัวนี้มาจากเจ้าของแบรนด์ที่คุณฝ้ายใช่ไหม เขาเหมือนกับแบบเป็นนักวิจัย เขาก็จะวิจัยตัวนี้มาหมดแล้วว่า คือตัวไหนที่ใส่แล้วแบบร่างกายจะดูดซึมได้ดี แล้วช่วย support อะไรบ้าง เขาก็เลยใส่มาสี่ฟอร์มที่สำคัญสำคัญนะนะ เหมือน support เรื่องของแบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทเป็นหลักอะเราก็เลยลองซื้อมากินดูประมาณแบบ สามสี่ เดือน เรารู้สึกว่าคือมันดีขึ้นจากการที่นั่งเฉยๆแล้วมันปวดอะมันก็คือดีขึ้น แต่เราคิดว่าตัวเองอะน่าจะขาดแมกนีเซียมมาแหละ มันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับเราก็คือ ตอนนี้ความรู้สึกของเราคือเหมือนเหมือนไม่เคยปวดคอมาก่อน เขาบอกว่าให้กิน สอง เม็ดก่อนนอนหรือหลังอาหารก็ได้เออแต่ถ้าทุกคนจะกินเม็ดเดียวก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้เป็นยานะ เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นยา แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ support เป็นอาหาร ถ้าใครสนใจเนี่ยลองลองดูนะ กดในตะกร้าได้เลย ตะกร้าของเราเป็นตะกร้าของบริษัทโดยตรงนะ จะไม่จะไม่ปลอมแน่นอน